สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกษมา นนทวาสี เลขที่ 7 อยู่ชั้น 6/1 โรงเรียนอุตรดิตถ์ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับศิลปะศรีวิชัยค่ะ ซึ่งเป็นศิลปกรรมสำคัญในประวัติศาสตร์ศิลปะไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอเล่าถึงอาณาจักรศรีวิชัยกันก่อนนะคะ ศรีวิชัยเป็นอาณาจักรโบราณที่รุ่งเรืองระหว่างพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 18 เชื่อกันว่ามีอาณาเขตครอบคลุมบริเวณ เกาะชวา เกาะสุมาตรา และแหลมมลายูตอนเหนือ โดยมีศูนย์กลางอยู่บริเวณภาคใต้ของประเทศไทยปัจจุบันค่ะ ก็คือเช่นอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็จังหวัด นครศรีธรรมราชค่ะ ศิลปะศรีวิชัยได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะคุปตะ และศิลปะแบบปาลเสนะของอินเดียนะคะ ทำให้ผลงานส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนามหายาน โดยเฉพาะการสร้างรูปเคารพพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ที่นิยมทำด้วยศิลาและสำริด ส่วนพระพุทธรูปแบบ เถวราชนั้นพบค่อนข้างน้อย แต่พบพระพิมพ์ดินดิบจำนวนมาก ซึ่งสะท้อนถึงความศรัทธาและความเผยแพร่ของพระพุทธศาสนาในยุคนั้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีข้อสันนิษฐานว่าศิลปะศรีวิชัย อาจจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประติมากรรมเชียงแสน และสถาปัตยกรรมล้านนา อีกทั้งยังอาจมีอิทธิพลต่อศิลปะสุโขทัยในเวลาต่อมาด้วยค่ะ สำหรับสถาปัตยกรรมที่สำคัญของศรีวิชัย พบได้ที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเป็นสถูปเจดีย์ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับจันทิหรือ วัดบนเกาะชวา ประเทศอินโดนีเซียค่ะ เช่น เจดีย์วัดพระบรมธาตุไชยา ที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญของศิลปะศรีวิชัยในประเทศไทยค่ะ กล่าวสรุปก็คือ ศิลปะศรีวิชัยเป็นงานศิลป์ที่สะท้อนอิทธิพลจากอินเดีย แต่พัฒนาขึ้นจนเป็นเอกลักษณ์ของภูมิภาคนี้ และยังคงมีอิทธิพลต่อศิลปะในดินแดนไทยในสมัยต่อๆมาด้วยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ